วันหยุด Channel กับปราจีนออนทัวร์ สัมภาษณ์พิเศษ EP สุดท้ายครับ กับเฮียเคียงวสันต์วณิชากร ช่างภาพบ้านนอก เราจบ EP ที่แล้วกันที่
ตู้
ไฟไหม้
ไฟ
ไฟไหม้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 ใหญ่ปราจีน มีทั้งบุญใหญ่และดราม่าใหญ่เช่นกัน เชิญครับเฮีย
คราวที่แล้วจบที่น่าจะ ระหว่างที่ผมไปถ่ายรูปเพื่อที่จะเก็บ ไว้ เป็นประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของจังหวัดว่ามันได้เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ขึ้นมาเนี่ย ผมก็แอบไปได้ยินทางเจ้าหน้าที่เขาคุยกัน ว่ามี แม่ลูกแม่กับแม่ลูกลูกคนหนึ่งหลานคนหนึ่ง อุ้มกันจูงกันไปที่ เทศบาล
ขอรับเงิน
ขอรับเงินช่วยเหลือเพราะว่า เขาเป็นบ้านเช่าแล้วก็ ข้าวของไหม้เสียหายหมดเลย 100% เลยเพราะว่าตอนไหม้เขาไม่อยู่บ้าน ก็ ปรากฏว่า ทางหน่วยงานเนี่ยเขาไม่มี เงินสำหรับ
คนเช่า
ช่วยเหลือผู้เช่า เขาก็พอดีทางเทศบาลก็แจ้งไปก็คุณแม่ก็
ตรงนี้เองเป็นจุดประกาย
ใช่คุณแม่ก็ร้องไห้
ให้เฮีย action
ใช่ครับทางเทศบาลเขาก็เรียรายเงินกันส่วนตัวให้ไป ชั่วคราวผมได้ยินตรงนี้ปุ๊บผมก็ จริงๆผมก็ไม่ได้อยากจะไปเข้าไปอะไรตรงนี้เพราะว่าตรงนั้นอย่างที่เรารู้ๆกันเขาแต่ละบ้านเขาก็โอเคนะครับแต่เราไม่รู้เลย
คำว่าโอเคคือแต่ละบ้านคือก็
เขาก็มีธุรกิจใหญ่โตแต่ส่วนใหญ่นะครับอาจจะมีบางบ้านอย่างเช่นบ้านผู้เช่าเงี้ยผมก็ไม่รู้แนวนี้เพราะไม่รู้ว่ามีประเด็นของผู้เช่าด้วย พอเราได้ยินปุ๊บเราก็มันมีช่องตรงนี้ที่เปิดให้เราเข้าไปช่วยได้ ซึ่ง หน่วยราชการเขาก็จะมีนโยบายของเขามี กฎของเขาอยู่แล้วว่า ช่วยเฉพาะเจ้าของ แต่ไม่มี บัตรสำหรับผู้เช่าไม่มีครับผมก็เลยเอาช่องตรงนี้
สำหรับผู้เช่าที่เดือดร้อน
เข้ามา เพื่อที่จะเข้าไปช่วยจากภาพของผมที่ผมไปถ่าย วันนั้นนะเช้าวันนั้น ผมก็ภาพมาโพสต์แล้วก็ บอกแล้วก็ เขียนประเด็นตรงประเด็นเลยว่าสำหรับ ผู้เช่าที่ไม่ได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยราชการ
เพราะเรารู้ประเด็นอยู่แล้ว
ใช่แล้วชัดเจนเลยตั้งแต่โพสต์แรกเลย
เป็นไงครับคนเข้ามา
ก็มีคนบริจาคเข้ามาเยอะมากซึ่ง ผู้พอเช็คแล้วเนี่ยมีผู้เช่า ประมาณ6ราย
6 รายครับกับเงิน
6 ราย ก็แรกๆก็ค่อยๆเข้ามาเรื่อยๆ 3-4 วัน3 วัน3 วัน ได้เงินมา600,000 กว่า
เป็นเงินจำนวนมาก
ก็เฉลี่ยใช่ ก็
3 วัน 600,000นี่มากนะเฮีย
ใช่เพราะว่าเขาเห็นจากภาพความเสียหายที่ไฟไหม้แล้วก็
เห็นเปลวไฟเห็นภาพ
ใช่แล้วก็เรื่องราวของผู้เช่าที่ไม่เหลืออะไรเลยเรียกว่าสิ้นเนื้อประดาตัว ขนาดเงินซื้อนมให้ลูกก็ยังไม่มี เรา ก็ติดต่อทางหน่วยราชการว่าให้เราได้เงินมาแล้ว ก็ให้เรียกผู้เช่าทั้ง6รายเนี่ย มารับหน่อยแล้วก็มามีให้มีสักขีพยาน มาเป็นสักขีพยานว่าผมเนี่ยได้เอาเงินจาก ผู้ใจบุญ FC ผมทั้งหลายเนี่ย ได้เอามามอบจริงๆซึ่งผมก็ไปเบิกเงินมาเป็นปึกละแสนเลยครับ6 ปึก ก็แล้วก็จะมีย่อยๆอีกเนาะอีกประมาณ 14,000 มั้งครับ 14,000 หรือ 12,000 เนี่ยให้สำหรับน้องที่เป็น
กู้ภัย
ไม่ เรียกที่เขาขับรถส่งของเขาเรียกอะไรไลน์แมน
ไลน์แมนมาจอดรถช่วย
ซึ่ง มาจอดรถช่วยแล้ว
แล้วรถเสียหาย
รถละลาย นั่นนะครับอีกรายหนึ่งก็เป็น 614,000 ประมาณนี้ครับ
ก็ฟังดูแล้วมันน่าจะโอเคละน่าจะ
ใช่
happy น่าจะเป็น
ใช่เพราะ ว่าเราระบุชัดเจนว่าสำหรับผู้เช่า
ครับ
เพราะว่า ก็ อยู่ๆก็มีดราม่าสำหรับคนที่เขาก็สูญเสียนะครับแต่เขาไม่ใช่ผู้เช่าไงคราวนี้เราก็ พยายามทำความเข้าใจว่าเอ้ยผมอ่ะ ใช้ช่องตรงนี้ช่วยผู้เช่าเพราะว่า
อยากจะให้ผู้เช่า เพราะเจ้าของบ้านเนี่ยได้รับอย่างอื่นแล้ว
เจ้าของบ้านเนี่ยเดี๋ยวจะได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยราชการอยู่แล้ว
ก็ชัดเจนนะฮะ
ชัดเจนแต่คราวนี้อย่างว่าครับ คงเป็นเพราะตัวเงินที่ได้มา ถ้าเป็นเงินสัก 5,000 2,000 3,000 ต่อรายคงไม่มีปัญหาแต่นี่มันได้รายละ 100,000 บาท เขาก็เลยมีการโพสต์ด่าผมพาดพิงผม
แล้วจบยังไง
หลายวัน
เฮียแก้ปัญหายังไง แรกๆชี้แจงแหละ
แรกๆผมก็ชี้แจงส่วนตัวด้วยชี้แจงทาง Facebook ด้วยก็คิดว่าจะจบแต่ไม่จบเขาก็ไม่ลบโพสต์
ไม่จบ
พอไม่ลบโพสต์เสร็จปุ๊บทางนี้ FC ผมก็ไม่ยอม FC ผมก็ไปลุยดิ
<laughs> ทัวร์ลง
ทัวร์ลงเลยทัวร์ลง ซึ่งผม <laughs> คือ FC ผมเขาเข้าใจอยู่แล้วเพราะเขาอ่านโพสต์มาทุกโพสต์แบบ
ฮะ
7-8 โพสต์เนี่ยผมจะ
ฮะ
ระบุตลอดเลยว่าสำหรับผู้เช่า
สุดท้ายจบยังไงถึงขนาดไปแจ้งความไหมครับ
ก็มี FC ผมแนะนำว่าฟ้องเลยผมก็เลยอ่ะไหนๆก็คุยแล้วทำความเข้าใจแล้ว ถ้ายังเปิดโพสให้คนมาด่าผมอยู่อ่ะ
ก็ต้องฟ้องกัน
ซึ่งโพสของเขาเนี่ยเขาเขียนแบบผมนะว่าผมช่วยยังไงใจ แบบตรงไปตรงมานะไม่เขาบังไง
พูดไม่หมด
พูดไม่หมดให้คนเข้าใจผิดว่าผมอ่ะเลือกช่วยเหลือ แบบว่าตักกะเพี้ยนทำไมเลือกช่วยอย่างนั้นอย่างนี้อ่ะ
ครับ
ผมก็เลยอ่านแม่งถ้าสมมุติว่ายังเปิดให้ผมด่าเดี๋ยวผมแจ้งความแล้ว ครึ่งชั่วโมง
ลบ
ลบ
จบสวยงาม
จบสวยงาม
จบสวยงามกลับมานิดนึงครับเรื่องตู้ปันสุขเห็นว่ามีรูปรูปหนึ่งซึ่งอยากจะเปิดให้ดู รูปไหนเอ่ยให้กล้องดูนิดนึงครับ
คือเป็นรูป ผมตั้งชื่อรูปว่า ถุงผ้าแดงบนผ้าถุงผืนสวยของคุณยาย คือถุงผ้าเนี่ย จะเป็นถุงผ้าที่เราแจกให้สำหรับคนที่มารับของที่ตู้ปันสุขใส่ของกลับบ้านไปจะได้ไม่ถือพลุงพลัง ใน อย่างใน EP ที่แล้วที่ผมบอกว่าผมจับกล้องหลังจากไม่ได้จับกล้องมาหลายเดือนเนี่ยผมจับกล้อง
3 เดือนกว่า
เพื่อที่จะมาถ่ายภาพเพื่อส่งประกวด ชิงเงินรางวัล
เพื่อเอาเงินรางวัลมาซื้อของเนี่ยใส่ตู้
ซื้อของใช่แต่ระหว่างที่ผมถ่ายผมประทับใจภาพนี้ ผมอยู่ในร้านเนี่ยผมเห็นแกมานั่งแกก็จะมานั่งรอทุกวันตอนเย็น แกก็มานั่งรอผม
ขาประจำเลยขาประจำ
ขาประจำแกจะมาขาประจำคือเรื่องราวของแกก็นั่นด้วยไงผมเห็นปุ๊บแกนั่งแสงสวยๆตอนเย็นผมเห็นปุ๊บโหภาพนี้ดีมากผมก็โดดออกมาจากร้านเลยนะแล้วผมก็ถ่าย
ฟ้า
3-4 ช็อต แกก็คงนึกว่าผมถ่ายเต็มหน้าแกแกก็ยิ้มให้นะ
ยิ้ม
แต่แกไม่รู้หรอกว่าผมถ่ายแค่นี้เอง
ครับ
แล้ว
แสงได้
ผมก็ไปคุยกับแกแกชื่อยายจิต
ในจิต
แกอยู่คนเดียวแล้วก็แต่ลูกบ้านลูกแกก็อยู่ห่างๆอ๋อเพิ่งแยกครอบครัวไปอยู่ห่างแต่ตัวแกอยู่คนเดียว ผมก็ถามยายอยู่เท่าไหร่ยายแกว่าอายุ84แล้วยายมีรายได้อะไรแกก็บอกว่าเนี่ยก็หาผักหาปลาเช้าๆก็มาขายที่ตลาดแล้วก็ได้เงิน เบี้ยเลี้ยงคนชราเดือน800ผมก็แกก็เล่าให้ฟังแล้วยายมายังไงเนี่ยลูกสาวมาส่งมารับอะไรเงี้ย ผมก็เข้าไปเขียนสั้นๆแล้วก็ด้วยภาพเนี่ย
ได้มาเท่าไหร่ฮะ
2 วันแสนกว่าบาท
200,000 กว่าบาทแสนกว่าบาท
ได้มากกว่ารางวัลที่หนึ่งที่ผมจะถ่ายภาพไปประกวด
รางวัลที่หนึ่งได้เท่าไหร่50,000
รางวัลที่1 100,000 รางวัลที่2 50,000แต่ก่อน
รางวัลที่ รางวัลที่สอง 50,000แล้วรู้สึกมิ
จะประกวดอีกได้มาแล้วแสนกว่าบาทแล้วให้ส่วนตัวแกอีก 5,000 นะมีคน
ได้ส่วนตัวด้วยอ่ะ
คือมีคนระบุเลยใช่ใช่ครับ
ระบุเจาะจงไปเลยให้ยายจิต 5,000
ใช่ 5,000 แสนหนึ่งเนี่ย
ภาพเดียวครับภาพเดียว
แล้วแกเป็นคนที่แบบว่าใจบุญด้วยนะคือแล้วผมเห็นก็คือบางทีช่วงเช้าเนี่ยแกมาช่วงเช้าเนี่ยแกยังใส่เอาของมาใส่บาตรแถวแถวตรงนั้นด้วยคือแกเป็นคนใจบุญแล้วพอ พอเรื่องราวเรื่องนี้จบไปผมเอาภาพนี้ไปให้แกดูแกยังงงเลยแกบอกว่าวันนั้นนึกว่าถ่ายแก
นึกว่าถ่ายอุตส่าห์ยิ้ม
เห็นหน้าด้วยบอกไม่ ยายรู้ป่ะผมถ่ายยายแค่เนี่ยผมเอาภาพเนี่ยไปโพสต์ลง Facebook ผมเนี่ย
ครับ
ยายรู้ไหมว่าภาพยายเนี่ย หาเงินเข้ามาซื้อของในตู้ปันสุขแสนบาทแกอ้าปากแกยิ้มแบบปกติแกไม่ได้ยิ้มเยอะแกยิ้มน้อย
แกว่าไง อ่า
วันนั้นแกยิ้มแล้วน้ำตาแกคลออ่ะ
อ่า เออเออเออ
แกดีใจว่า
เออ
ภาพแกเนี่ย
อ่าอ่า
สามารถที่จะหาเงินแสนนึงไปช่วยคนได้ตั้งเยอะแยะ
อืม โอ้น่าประทับใจมากครับแล้วก็เป็นเรื่องราวที่ เราฟังกันมาหลาย EP แล้วสำหรับเฮียเคียง ผมเชื่อว่านี่เป็นเพียงแค่ส่วนเดียวแล้วก็ ในหลายๆเรื่องที่เล่า มันมีรายละเอียดเยอะมากอย่างตู้ปันสุขเนี่ยเล่ากัน2 วันก็ไม่จบ อย่างชีวิตของบุญช่วยเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โหมันยาวนานมาก
แต่ละเรื่องมันเป็นเดือน
มัน มีรายละเอียดถ้า FC อยากจะรู้ลึกในแต่ละเรื่องเม้นมานะครับเม้นต่อท้ายมาเยอะๆปริมาณมากๆเราก็จะไปอ้อนวอน ก็เวลาเป็นเงินเป็นทองคิวทองมากนะครับ ก็ ถามนิดนึงเฮียทำจิตอาสามาขนาดนี้มีหน่วยงานไหนได้เคยให้โล่ให้เกียรติคุณเฮียบ้างหรือยัง ของปราจีนเราเนี่ย
ไม่มีครับ
ไม่มี
ไม่มีเพราะว่า คือจริงๆผม
เราเองคงไม่ได้หวังอยู่แล้วล่ะ
ไม่ได้หวัง แค่ได้รับความสุขจากการเป็นผู้ให้แค่นี้ผมก็พอแล้วนะผมว่า ผมก็มีความสุขพอแล้วอีกอย่างคือ ผมไม่ได้คิดว่าผมไม่ได้ช่วยอะไรได้มากมายแต่เรามีกำลังประมาณนี้เรามี FC ที่เขาใจบุญเขามีเมตตาแบบนี้มันก็เป็นเรื่องดีแล้วก็ คือผมอยากทำเป็นอยากเป็นจุดเล็กๆจุดหนึ่งที่ให้
จุดประกาย
หลายๆคนเห็น จุดประกายอย่างเช่นตู้ปันสุขเนี่ยพอผมเริ่มทำที่นั่นที่นี่ก็เริ่มทำไปเยอะๆผมดีใจที่เขาทำนะเพราะว่าแต่ละจุดพอมันมีหลายๆจุดมันก็ช่วยอาจจะไม่ได้ช่วยได้ดีเลิศแต่มันช่วยแบ่งเบา
สังคมน่าอยู่ขึ้น
มันช่วยแบ่งเบา จากหนักก็เป็นเบา
เป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่ดีครับเป็นความคิดที่บริสุทธิ์ของผู้ให้ที่เป็นจิตอาสาที่บริสุทธิ์จริงๆ
มันหลายเรื่องที่ทำไปเนี่ยบางเรื่อง ไม่ควรเป็นดราม่าก็เป็นแต่จริงๆแล้ว จนตอนหลังเนี่ยมันมีคน เข้ามา เม้นเป็นอวตารมาเม้นว่าผมเลยนะว่าประมาณพวก เรียกว่าอะไรนะ นักบุญทุนคนอื่นอย่างเงี้ย
อ๋อ
คือผมอ่านแรกๆผมก็
ธรรมดาเนี่ยธรรมดา
นิดนึงแต่ไม่พอผ่านไปเนี่ย
ครับ พระพุทธเจ้ายังโดนติฉินเลย
ใช่ ผมแค่รู้สึกว่า
ครับ
ไม่เป็นไรทำไปเถอะ
ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ว่าเรื่องที่ทำมาเนี่ยจะโดนอะไรมาหนักแค่ไหนเนี่ยสุดท้ายเนี่ย สิ่งที่เราทำมันเป็นเรื่องดีความดีมันปกป้องเราเองอย่างเช่นใครมาด่าผมเนี่ย
ครับ
FC ผมก็จะเขาก็จะไปเคลียร์เขาจะไปนั่นนู่นให้
ทัวร์จีนเลยนะ
โอ้โหยิ่งกว่าจีน แต่ FC ผมทัวร์ผู้ดีนะทัวร์อังกฤษ
เข้าใจ
เขาไม่
พูดดีอังกฤษนะไม่
หยาบไม่หยาบไม่หยาบ
ได้พูดถึงหยาบไม่หยาบจีนหมายถึงเยอะ นี่เป็นรายการแรกๆไหมครับที่ให้สัมภาษณ์ลึกขนาดนี้แล้ว ก็นานขนาดนี้
น่าจะเป็นรายการแรกปกติบางอย่าง หลายๆรายการมาทำก็จะเจาะเป็นเรื่องๆแต่อันนี้รวบมาตั้งแต่เริ่ม
ครับตั้งแต่เริ่มจนถึงปัจจุบัน
ก็เลย EP เยอะ
แน่นอนครับก็ มันเป็นจุดประกายเล็กๆที่ทำให้เฮียแน่นอนนะครับและคนที่เป็น FC เฮียและคนที่ยังไม่รู้จักเฮียคนที่เคยรู้จักแล้วแต่ไม่ละเอียดและไม่ได้รู้ลึกแน่นอนเขาจะต้องดูเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะคิดได้ ว่ามันสมควรจะต้องเอามาเผยแพร่เอามาแบ่งปันกันว่าเฮียมีแนวคิดอย่างนี้เฮียทำอย่างนี้ผู้ชายคนนี้ทำอย่างนี้ทำเพื่อคนอื่นไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง แล้วมันก็จะตอบคำถามว่าเอ๊ะทำไมนะ แน่นอนคนทำไม่ต้องการที่จะได้รับคำชื่นชมไม่ต้องการที่จะได้รับสิ่งตอบแทนไม่ว่าจะเป็นโล่เกียรติคุณที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นี้หรือจะเป็นวุฒิบัตรอะไรก็แล้วแต่
ครับ
ซึ่งเฮียตอบว่าไม่มีเลยนะครับ กำลังจะบอกเฮียว่าอบจ.ได้เล็งเห็นเมื่อเล็งเห็นก็เลยได้มาสัมภาษณ์เฮียนะครับเป็นประกายเล็กๆที่เราเอาคนดี มาเติมเต็มในสังคมดี สำหรับชีวิตปัจจุบันครับเฮีย ชีวิตปัจจุบันตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างยังไงครับ
ก็ ช่วงผมก็จะมีงานมาเรื่อยๆแต่ตอนนี้ก็เริ่มคัดงานแล้ว ว่าเฉพาะงานที่อยากทำแล้วก็ ต้องทำ ก็แต่ก็ยังหนาแน่นอยู่เหมือนเดิม ก็แล้วก็ช่วงว่างๆผมก็ช่วยคุณพ่อน้องชายดูโรงสี
ดูโรงสี
แล้วก็
กิจการหลัก
จะก็มีร้านถ่ายรูปของผม
ๆครับ
งานถ่ายรูปของผมก็จะวนอยู่จากสามลูปเนี่ย
งานข่าวก็มีบ้างถ้าเรียกตัว
ใช่ครับงานข่าวก็จะปนอยู่ในงานถ่ายรูปผมนี่แหละ ก็จะมีเรื่อยๆครับ
สำหรับใครที่เป็น FC เฮียเนี่ยก็จะรู้ว่าเฮีย จะมีลูกๆอยู่ มันเริ่มจากตัวไหนยังไง
โอ้
ไล่มาตั้งแต่ตัวแรก
จริงๆแล้วผมเลี้ยงหมา
ผมทันพุดเดิ้ลน่ะพุดเดิ้ลเฮีย ตัวนั้นชื่ออะไร
<laughs> โปเต้ครับ
โปเต้
ครับครอบครัวโปเต้เนี่ยโอ้โห นานมาก <laughs> โอ้โห
ก็เรารู้จักกัน21 ปีแล้วอะ
นานมากก็อันนั้นเป็นหมาชุดแรกที่แบบว่า ผมได้มา
อืม
ก็มาเลี้ยง
อืม
ก็ ก็เป็นชุดแรกเลยที่แบบว่าจริงจังในการเลี้ยงหมา
ครับ
แล้วก็รักมาก
ครับ
โคตรรัก
ครับผูกพัน
3 ตัวครับพ่อแม่ลูก
ครับ
พ่อตัวหนึ่งจริงๆเลี้ยง4 ตัว
ครับ
พ่อแม่ลูกแล้วลูก2 ตัวแต่ แม่เนี่ยโดนขโมยไป
ครับ
โอ้ยร้องไห้อยู่หลายวัน
ครับ ถึงขนาดร้องไห้
โอ้ยเราเนาะ
ฮะ โปเต้อยู่กับเรานานแค่ไหนครอบครัวโป
โปเต้อยู่กับผม14 ปี
14 ปี
ล
เข็ดไหมหลังจากที่เขาเสียแล้ว
ูกของเขาตัวหนึ่ง14แล้วอีกตัว16เข็ดมาก
เข็ดการสูญเสียใช่ไหม
เข็ดมาก ใช่เพราะว่าปีละตัวแล้วทุกตัวนอนกับเรากินกับเราตลอดเลย
เจ็บปวดมากสำหรับคนรักสุนัขนะครับจะรู้
เข็ดเลยเข็ดมาก
เข็ดอยู่กี่ปีครับ
เข็ดไม่นาน เพราะว่าด้วย
เข็ดไม่จริงครับ เป็นคนขี้เหงา จริงๆแล้วเฮียเกียงเป็นคนขี้เหงาเป็นโลกส่วนตัวสูง
จะรักสัตว์รักสัตว์ด้วยเพราะว่าอย่างแล้วผมมาเปิดร้านที่ปราจีนเปิดร้านอินเจใช่ไหมมันมีหมาตัวหนึ่ง ก็หมาจรนะข้างถนนน่ะ ขนนี่แทบไม่มีเลย
เหลือขอไหมใช่ไหมไม่ใช่
ไม่ใช่ครับอันนี้เป็นน่าจะเป็น รุ่น ก่อนเหลือขอ 3-4 รุ่นแต่เป็นเชื้อเหลือขอมานะครับพวกนี้
อ่าอ่า
ไม่มีขนเลย
อ่า
ผมก็โอ้โหเป็นขี้เลือนอ่ะแบบ
อ่าอ่า
เห็นแล้วแบบว่าโอ้โหสงสารเขาก็เดินไปเราก็
ให้ข้าวเริ่มจากให้ข้าวแหละ
ให้ข้าว แต่ยังไม่ได้รักษานะ
ฮะ
โอ้โหพอผมให้ข้าวเขาก็แข็งแรงขึ้นนะเขาก็มีภูมิแล้ว โรคผิวหนังเนี่ยหายไปเองไม่แปลกมากเลย
อืม
หายกลายเป็นหมาที่สวยมาก
ชื่อ
ผมเรียกมันว่า เดี๋ยวนะ โหชื่อตัวนี้นานมากเลยนะ
ต้องนึกต้องนึกต้องนึก
คุณเลื่อน
คุณเลื่อน
เพราะว่าเป็นตัวเมีย
ผมไม่ทันแน่คุณเลื่อน
ไม่ทันเพราะว่านานตัวนี้นาน
แต่ผมทันตัวแรกนะแต่ว่าคุณเลื่อนเป็นช่วงที่ผมหายไปด้วยเอง
จริงๆมัน คือมาจาก เป็นมาจากเลือน
อ๋อคุณเลื่อน
เรียกคุณเลื่อน นั่นน่ะเป็นตัวแรกของ
สำหรับคุณเลื่อนครับ เราจบไม่ลง มันคงต้องเลื่อนไปก่อนครับ
เอาอีกแล้ว
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องราวรายละเอียดของเฮียเคียงเยอะจริงๆครับแล้วก็
พอแล้วเนาะ
เหมือนซีรีส์เกาหลีครับกำลังจะจบ ใครเคยอ่านนิยายกำลังจะวาง ไม่ลงจริงครับ พบกันอีกสักครั้งหนึ่งครับรับรองว่า สุดท้ายจริงๆสำหรับผู้ชายคนนี้ซึ่งเรื่องราวของเขา รายละเอียดของเขา ผมเชื่อว่าเป็นประโยชน์กับเยาวชนเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ ได้พบได้เห็นได้ศึกษา ผมเชื่อว่าเป็นเรื่องที่ดี เป็นเรื่องที่ควรถ่ายทำ แล้วพบกันครับ